เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เจียง วัดเจริญสุขารามวรวิหาร จังหวัดสมุทรสงคราม ปี สองสี่เก้าสาม เหรียญหลวงปู่เจียงองค์นี้รุ่นแรกเป็นเนื้อทองแดงเปียกเงิน เป็นกระไหล่เงินเก่านะคะ หลวงพ่อเจียงอ่ะท่านเป็นผู้ที่สร้างพระแก้วมรกตสีเขียวที่โด่งดัง ท่านเป็นอดีตพระเกจิอาจารย์ผู้เข้มขลังอีกรูปหนึ่งในสายพระคณาจารย์แห่งลุ่มน้ำแม่กลอง ซึ่งภายหลังต่อมาท่านก็ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เลื่อนเป็นเจ้าคุณชั้นราชในนามสมณศักดิ์ที่พระราชเมธีสมุทรเขต และเป็นหนึ่งในร้อยแปดพระเกจิอาจารย์ที่เข้าร่วมพิธีปลุกเสกในพิธีพระพุทธชินราชอินโดจีนด้วยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเจียงเหรียญนี้รุ่นแรกสวยคลาสสิกมากๆ ดูง่ายหายาก นานๆจะเจอสวยๆแบบนี้สักองค์นะคะ เหรียญเสมาจปลเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าจัดสร้างในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เหรียญเสมาจปลเป็นเหรียญที่นิยมมาก พระพิธีใหญ่แล้วก็ปลุกเสกโดยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นมาตามวาระโอกาสอันเป็นมงคล เพื่อให้เป็นที่ระลึก แล้วก็เหรียญรุ่นนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพ่อรัชกาลที่ห้า ทรงมีพระมหากรุณาโปรดเกล้าให้จัดสร้างขึ้นเพื่อพระราชทานให้แก่เด็กหญิงแล้วก็เด็กชายตามหัวเมืองต่างๆที่พระองค์ได้ทรงเสด็จประพาสเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ โดยเชื่อว่าในสมัยนั้นพระองค์ทรงพระราชทานด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง จึงเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ได้รับพระราชทานเป็นอันมาก และถือได้ว่าเป็นของสูงที่ใครได้บูชาครอบครองแล้วอ่ะย่อมนำความมงคลมาสู่ตนเองและก็ครอบครัว เหรียญรุ่นนี้อายุร้อยกว่าปีแล้วนะคะยังสวยคมดูง่าย และคนในสมัยก่อนก็หวงแหนเหรียญเสมาจปลนี้มาก เนื่องจากเป็นเหรียญที่เสด็จพ่อรัชกาลที่ห้า ทรงพระราชทานให้โดยพระหัตถ์ของพระองค์เอง ชาวบ้านจึงมักเก็บไว้บูชาไว้ที่บ้าน หรือบางคนก็อาจจะร้อยสร้อยคอเอาไว้แขวนปิดตัวบูชาไว้ตลอด เพื่อป้องกันภัยอันตรายต่างๆ ตามประวัติกล่าวว่าเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าทรงได้นำเหรียญรุ่นนี้ไปให้หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ท่านอธิษฐานจิตให้ ซึ่งหลวงปู่เอี่ยมท่านถือได้ว่าเป็นพระอาจารย์ของเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้า ด้วยพุทธคุณอันเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์และความหายาก จึงเป็นที่หวงแหนของชาวบ้านและผู้ศรัทธาเป็นอย่างยิ่งค่ะ พระหลวงปู่ทวดพิมพ์หัวมนมีลูกแก้ว เนื้อว่านวัดสารลอยจังหวัดสงขลา ปี สองห้าศูนย์หก พระหลวงปู่ทวดวัดสารลอยองค์นี้รุ่นแรกสวยมากมีหน้ามีตา หลังเจดีย์นิยมชัดเจน เนื้อว่านสวยเต็มสูบ มวลสารทำจากว่านร้อยแปดชนิด พระดีพิธีใหญ่มาก องค์นี้สภาพสวยเดิมๆ สวยๆแบบนี้หายากมากแล้วนะคะ พระสมเด็จกลีบบัวใหญ่เนื้อผงพุทธคุณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรปี สองห้าหนึ่งห้า องค์นี้พิมพ์ใหญ่สร้างน้อยหายาก พระพิธีใหญ่ของวัดบางคลาน ปลุกเสกพร้อมรูปหล่อและเหรียญจอบใหญ่จอบเล็กและอีกหลายประเภท มีพระเกจิมาร่วมปลุกเสกในพิธีมากมาย พระสมเด็จกลีบบัวนี้เป็นพระพิธีใหญ่ของวัดบางคลานในปี สองห้าหนึ่งห้า นะคะ พุทธคุณสูงทุกด้าน องค์นี้สวยสมบูรณ์ สวยเดิมๆ น่าบูชามากๆเลยค่ะ พระกลีบบัวพิมพ์ใหญ่องค์นี้ไม่ค่อยได้เจอนะคะ นานๆจะพบเจอสักองค์ค่ะ เหรียญหล่อขี่แพะรุ่นแรกหลวงพ่อปลื้มวัดพร้าวจังหวัดสุพรรณบุรี ปี สองสี่หกสอง หลวงพ่อปลื้มท่านเป็นพระที่เคร่งในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอย่างมาก ใครจะอาราธนาไปสวดมนต์ที่ไหน ไม่ว่าใกล้หรือไกล ท่านก็จะไม่ปฏิเสธ แม้ว่าตอนที่ท่านจะชราภาพมากเดินไม่ไหวแล้ว เจ้าภาพก็จะส่งแคร่มารับท่านไป ท่านก็รับนิมนต์ ด้วยท่านเป็นผู้ที่มีเมตตาสูง ชาวบ้านในสมัยนั้นต่างเคารพรักและศรัทธาในตัวท่านมาก หลวงพ่อปลื้มท่านได้สร้างเหรียญหล่อเนื้อทองเหลืองไว้เพียงรุ่นเดียว เป็นทรงเสมาคว่ำหูในตัว ภายในเป็นหลวงพ่อนั่งเต็มองค์ จะมีรูปแพะอยู่ที่ด้านล่างเหรียญ หลวงพ่อปลื้มท่านได้รวบรวมโลหะธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เช่นแผ่นยัน แผ่นจาน ทั้งทองคำ เงิน ทองแดง ทองเหลือง และชนวนจากพิธีต่างๆ พร้อมทั้งสายล่อฟ้าจากหลังคาโบสถ์ หลังคาเจดีย์ ซึ่งได้รับพลังงานจากจักรวาล ได้นำมาเททองหล่อหลอม และสร้างเป็นเหรียญหล่อรุ่นนี้ เมื่อมีผู้นำไปห้อยคอ ก็เกิดประสบการณ์มากมาย มีอยู่คนนึงนะคะ มีเหรียญหล่อของหลวงพ่อ แขวนไว้ติดตัว และก็ถูกยิงด้วยปืนลูกซอง แต่กระสุนด้านยิงไม่ออก แล้วก็ยังมีเรื่องของคนที่โดนผีเข้า มีบุคคลน่ะ ได้นำเอาเหรียญหล่อของหลวงพ่อเนี่ยไปคล้องคอให้คนที่โดนผีเข้าด้วย ผีที่เข้าอยู่ก็ร้องโอดครวญแล้วก็ออกไปในทันที แล้วก็ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมาย ต้องถามคนสุพรรณบุรียุคเก่าค่ะ เขาจะรู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อปลื้ม ปัจจุบันเหรียญของหลวงพ่อปลื้มหาชมได้ยากมากแล้วนะคะ และราคาก็ขยับขึ้นเรื่อยๆ เป็นเหรียญหล่อเก่าแก่อายุเป็นร้อยปีของจังหวัดสุพรรณที่หายากมากแล้วค่ะ พระเตารีดหลวงปู่ทวดหลังหนังสือแบบหนานิยม บล็อกเลขหนึ่งหัวมังกรหน้าใหญ่ วัดเอี่ยมวรนุช กรุงเทพมหานคร ปี สองห้าศูนย์หก พระพิธีใหญ่ พระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ปลุกเสกนาน สามวันสามคืน และปลุกเสกร่วมกับพระเกจิคณาจารย์ หนึ่งร้อยแปด รูป อาทิเช่น หลวงปู่ดู่วัดสแก หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลี หลวงปู่นาควัดระฆัง หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค หลวงพ่อทบวัดชนแดน หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อสุดวัดกาหลง หลวงพ่อท่านเขียววัดหลงบน พระอาจารย์นำวัดดอนศาลา หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงาม หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อเส่งวัดกัลยาณมิตร เป็นต้น พระเตารีดหลวงปู่ทวดรุ่นนี้พระพิธีใหญ่ พิธีเดียวกันกับพระกริ่งอุบาเกงวัดเอี่ยมวรนุชที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และตามประวัติบอกว่าได้เข้าปลุกเสกที่วัดปราสาทบุญญาวาสอีกวาระหนึ่งด้วย โดยพระอาจารย์ทินวัดช้างให้เป็นประธานในการปลุกเสก พระหลวงปู่ทวดองค์นี้สวยมากนะคะ ดูง่ายๆ ลมดำเดิมๆ พระเป็นแบบหนานิยม เลขหนึ่งหัวมังกรนิยมมาก และหายากมากๆ พระพิธีใหญ่พิธีกรรมปลุกเสกเข้มขลังมาก น่าบูชามากๆนะคะ เพราะคนในวงการบอกว่าใช้แทนพระของหลวงปู่ทวดหลังตัวหนังสือปีศูนย์ห้าของวัดช้างให้ที่มีราคาสูงๆได้เลยค่ะ พระชัยวัฒน์พระครูสอนวัดมักกะสันกรุงเทพมหานครปี สองสี่แปดสี่ พระครูสอนท่านเป็นศิษย์ใกล้ชิดกับท่านเจ้ามาวัดสามปลื้ม ได้จัดสร้างพระชัยวัฒน์ขึ้นเพื่อแจกจ่ายเป็นครั้งแรกในปี สองสี่แปดสี่ ซึ่งเป็นช่วงมหาสงครามเอเชียบูรพา และก็เป็นขวัญกำลังใจให้แก่ทหาร ตำรวจ และประชาชน โดยจัดสร้างเจริญรอยตามผู้เป็นอาจารย์ อีกทั้งรูปลักษณ์ที่คล้ายกับพระชัยวัฒน์พิมพ์เสียนทุยของท่านเจ้ามา ต่างกันที่เนื้อหาและรายละเอียดของพิมพ์ทรง ซึ่งพระชัยวัฒน์พระครูสอนน่ะจะเป็นพระหล่อเนื้อโลหะแก่ทองเหลือง องค์นี้จะเป็นพิมพ์หน้าเดียว พระชัยวัฒน์พระครูสอนองค์นี้สวยมีหน้ามีตานะคะ เนื้อจัดหายากค่ะ นานๆจะพบเจอสักองค์ องค์นี้จะสวยเดิมๆเลยนะคะ ดูง่ายๆ นางกวักพิมพ์เล็กหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาจังหวัดสุพรรณบุรีปี สองสี่หกศูนย์ ถึง สองสี่เจ็ดศูนย์ เป็นนางกวักยุคต้นๆของหลวงพ่อค่ะ องค์นี้พิมพ์ผมหวี ก้นมีช่อนิยม น้ำทองกระจายทั่วทั้งองค์สวยมากเลยนะคะ เป็นนางกวักในตำนานของหลวงพ่ออิ่ม ซึ่งหลวงพ่ออิ่มท่านเป็นพระเกจิยุคเก่าของเมืองสุพรรณ ในยุคเดียวกันกับหลวงพ่อกาบ หลวงพ่อพริ้งวัดวรจันทร์ หลวงพ่อสอนวัดป่าเลไล หลวงพ่ออ้นวัดดอนบุผาราม เป็นต้น นักสะสมพระเครื่องต่างบอกว่าหลวงพ่ออิ่มเป็นลูกศิษย์ยุคต้นๆของหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า ซึ่งลูกศิษย์รุ่นนี้ได้แก่หลวงพ่อโตวัดวิหารทอง หลวงพ่อคงวัดใหม่บำเพ็ญบุญ หลวงพ่ออิ่มในอดีตมีชื่อเสียงมากในสุพรรณบุรี ว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เก่งมากด้านคงกระพันชาตรี เป็นที่เลื่องลือไปทั่วในยุคนั้น เรื่องพุทธคุณของพระเครื่องตลอดจนวัตถุมงคลอื่นๆของหลวงพ่อนั้น มีประสบการณ์อย่างโชคโชน ตั้งแต่สมัยท่านมีชีวิตอยู่แล้ว ทั้งคงกระพันชาตรี การเคี่ยวงา แคล้วคลาด มหาอุด เป็นเมตตามหานิยม ค้าขายดี มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ ถึงขนาดยกย่องว่า ใครที่มีพระเครื่องหรือวัตถุมงคลของหลวงพ่อ ก็จะอิ่มสมชื่อจริงๆ ไม่มีคำว่าอด นอกจากนี้ประสบการณ์เรื่องคุ้มครองป้องกันพยันตรายต่างๆ ก็ดีเยี่ยมเล่าขานไม่รู้จบ ถึงขนาดที่ว่าเหล่าบรรดาเสือปล้นเมืองสุพรรณรุ่นเก่าทั้งหลาย ที่เรื่องชื่อว่าหนังเหนียวอยู่มีดอยู่ปืน ส่วนใหญ่ใช้พระเครื่องและวัตถุมงคลของหลวงพ่อทั้งนั้น หรือไม่ก็จะไปสักยันต์กับท่าน ไม่เว้นแม้กระทั่งวัตถุมงคลรูปแม่นางกวักของท่าน ก็มีอานุภาพเรื่องคงกระพันชาตรีมหาอุดหยุดปืนได้ด้วยเหมือนกัน ทั้งๆที่เป็นเครื่องรางของขลังที่สร้างขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์เรื่องเมตตาค้าขายเป็นหลัก เครื่องรางของท่านที่สร้างขึ้นมา โดยเฉพาะแม่นางกวักนะคะ องค์นี้เนื้อทองเหลืองสุกปลั่ง คนโบราณจะเรียกทองแบบนี้ว่า ทองดอกบวบหรือทองลูกบวบ เนื้อทองดอกบวบเก่าสวยดูง่าย พิมพ์ผมหวีก้นมีช่อนิยม น้ำทองกระจายทั่วทั้งองค์สวยมากเลยค่ะ พิมพ์ขนาดเล็กน่ารักนะคะ คล้องเบาสบาย นางกวักช่วยให้ค้าขายดี เงินทองหลั่งไหล แล้วก็เป็นเมตตา เจริญรุ่งเรืองดีมากเลยค่ะ รูปหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงปู่รอด วัดสันติกาวาสจังหวัดพิษณุโลก อดีตเจ้าคณะอำเภอพรหมพิราม ศิษย์ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ อำเภอพรหมพิรามสมัยก่อนเป็นศูนย์รวมของบรรดาพวกโจรผู้ร้าย มีทั้งเสือที่เป็นสัตว์ แล้วก็บักเสือที่เป็นคนเยอะแยะไปหมด ทั้งเสือเจ้าถิ่น เสือต่างถิ่นกระจายอยู่เต็มเมือง หลวงปู่รอดเล่าให้ฟังว่ามีเสืออยู่คนหนึ่งอ่ะ มันชอบลูกสาวบ้านไหน มันก็จะถือเหล้าขวดเดียวเข้าไปสู่ขอเอาดื้อๆ เวลาขึ้นบ้านอ่ะ มันก็จะพูดว่า พ่อแม่มารับไหว้เดี๋ยวนี้ กินเหล้าแล้วผมจะขอลูกสาวไปเลยนะ หลวงปู่รอดก็ได้เมตตาตามไปช่วยกลับคืนมาได้เกือบหมด โดยไม่กลัวพวกเสือแต่อย่างใด เพราะสมัยนั้นพวกเสือต่างๆต้องมาพึ่งบารมีของหลวงพ่อด้วย แต่ก็มีพวกเสือบางคนน่ะมันก็จะมาตามคืน มีอยู่คืนหนึ่งท่านกำลังท่องหนังสืออยู่ แล้วก็ได้ยินเสียงลั่นไกปืนสองสามครั้ง พอรู้ว่าถูกลอบยิง ท่านก็เข้าไปในกุฏิแล้วก็คว้าขวานออกมา พร้อมตะโกนท้าพวกมันให้ออกมาฟันกันซึ่งซึ่งหน้า แต่ก็ไม่เห็นมีใครกล้าออกมาสักคน แล้วก็เห็นว่าล่าถอยกลับไป ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้น ท่านยังมานั่งคิดว่าเป็นเรื่องแปลกว่าทำไมลูกปืนของพวกนั้นถึงยิงไม่ออก รูปหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงปู่รอดองค์นี้พิมพ์ใหญ่สร้างน้อย สมัยนั้นหลวงพ่อแจกให้เฉพาะศิษยานุศิษย์เท่านั้น จึงหายากมากๆนะคะ หลวงพ่อได้ปลุกเสกหนึ่งไตรมาส และก็ได้นำเข้าพิธีอีกหลายพิธีที่ท่านได้รับนิมนต์ไปร่วมปลุกเสกด้วย รูปหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงปู่รอดพิมพ์ใหญ่ สร้างราวปีพศสองห้าหนึ่งศูนย์กว่าๆ ไม่เกินปีสองศูนย์ค่ะ ส่วนพิมพ์เล็กสร้างในปีสองห้าสองแปด เนื้อหาพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กจะต่างกันมากนะคะ พิมพ์ใหญ่เนื้อจะจัดจ้านมากๆ เนื้อจะออกเขียวในเหมือนพระพุทธชินราชอินโดจีนเลยค่ะ พระสร้างไม่ถึงร้อยองค์ นานๆจะพบเจอสักองค์ หายากมากๆ พระองค์นี้สวยแท้เนื้อจัดจ้านชนิดดูง่ายๆ พุทธคุณเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มาก องค์นี้สวยเดิมๆเลยนะคะ น่าบูชามากๆค่ะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง บัวเล็ก บล็อกสายฝนนิยม เนื้อทองแดงรมดำ บล็อกนี้สายฝนนิยมนะคะ ออกและแจกที่วัดศรีมงคลจังหวัดร้อยเอ็ด ปี สองห้าสองสอง วัดศรีมงคลเป็นวัดบ้านเกิดของหลวงพ่อสุดค่ะ หลวงพ่อสุดท่านเป็นเจ้าตำรับยันตะก้อเขี้ยวเสือ ที่เป็นพระอาจารย์ของตีใหญ่จอมโจรขมังเวท หลวงพ่อสุดท่านศึกษาวิชากับพระครูเมาวัดกลางพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นพระอาจารย์องค์สำคัญของหลวงพ่อสุดที่ให้ความเคารพนับถืออย่างมาก และท่านก็ได้ศึกษาเพิ่มเติมกับหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม ซึ่งทุกท่านเป็นพระอาจารย์ที่หลวงพ่อสุดนับถืออย่างมาก เหรียญหลวงพ่อสุดเหรียญนี้สวยดูง่ายๆ เห็นสายฝนชัดเจน ผิวเดิมๆเลยนะคะ ผิวสวยมาก สวยคมแท้ดูง่ายๆ ผิวสวยมากหายาก นานๆจะเจอสวยๆแบบนี้สักองค์นะคะ บูชาติดตัวช่วยด้านแคล้วคลาดคงกระพันแล้วก็ช่วยในด้านปลอดภัยดีมากเลยค่ะ สำหรับคนที่ต้องการดูพระเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Thaprachan ร้านพระเครื่องคุณเบญ และ เฟซบุ๊ก ร้านพระเครื่องคุณเบญ หรือแอดไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมคุยเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ